ต่อ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเออวันนี้เป็นไงบ้างกับงานเปิด POPMART ที่ที่ที่เซ็นทรัล
<laughs>
อ่า
ครับก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับทาง Pop Mart นะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็เขาเรียกว่าเปิด Wacky Mart
WackyMart ครับผม
ครับผมที่ชั้นชั้นล่างของเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมแต่ว่ามีมีเป็นแบบ
ใช่ครับผม สาขาอีกสาขาหนึ่งใช่ครับชั้นสอง
เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งเลยอยู่ที่ชั้นสองครับครับผม
ใช่ครับ
แสดงว่ามันก็ใหญ่กว่าที่เดิม
ใหญ่กว่าเดิมเพราะตรงนี้เขาจัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น
อ่า
pop up store แล้วก็ใครที่แบบเอ้ยยังอยากซื้อแบบพวกของเล่นอะไรแบบนี้ก็มีชั้นบนอีกครับ
ใช่ แต่ว่าความพิเศษของเอ่อ
ใช่ครับ
Wacky Wacky Mart เนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าตัว Limited อยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
ใช่
เออแค่แต่พนักงานหล่อมาแล้วอ่ะ
ครับ
เขินไหมฮะเวลาเขาบอกพนักงานหล่อเนี่ย
เอ่อเอาจริงผมชอบเป็นพ่อค้าครับ
ไอ้นี่เขามี skill มีเรามี skill การขายของเหรอ
อะไรนะ
เรามี skill การขายของด้วยเหรอ
skill การขายของไม่มีครับ <laughs> มีแต่ มีแต่ skill ด้านอื่นๆแทนแต่ไม่ใช่ขายของ แต่อยากฝึกอยู่เหมือนกัน
ทำไม ทำไมอยากเป็นพ่อค้า
อะไรนะครับ
ที่บอกว่าอยากเป็นพ่อค้าใช่ไหมเมื่อกี้
อยากเจอคนอยากเจอคนเยอะๆใช่แล้ว
เอาเยอะๆ อยาก
ไม่นะเมื่อกี้
ไม่เออว่าไม่ได้ใช่ แล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
skill การเป็นพ่อค้าของเราเป็นไง
เอ่อถ้าให้พูดคุยพอได้ครับพูดคุยก็คือถ้าพูดกับลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ครับผมใช่ครับ
กับการที่ได้มาทำทดลองการเป็นพ่อค้าวันนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ถ้าเราจะต้องมาพูดแบบแอบแอบเขินอยู่นิดนึงถ้าต้องพูดเยอะๆครับผมใช่แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาของ Pop Mart ด้วยครับก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่พวกเราสองคนได้มางานของ Pop Mart ด้วยซึ่งของผมอ่ะคือก็ซื้อพวก Pop Mart อยู่แล้วแหละก็ซื้ออุดหนุนเขาอยู่เรื่อยๆครับผมใช่
อย่างนั้นฝากหน่อยสำหรับ POPMART ฝาก
ครับผมก็ขอฝากเอ่อ WackyMart Pop Up Store ที่นี่ด้วยนะครับ ที่ Central Park ใครที่กำลังหาของเล่นหรือว่าเอาเป็นเป็นของฝากก็สามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะเปิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น
ใช่แล้ว
Pop Up Store แล้วก็จะมีสาขาที่สาขาข้างบนอีกใช่ไหมครับ
อืม
ชั้นที่ สอง ยังไงก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ใครที่กำลังแบบเขาเรียกว่าหาของขวัญให้กั่บคนที่คุณรัก
ใช
ลูกพ่อแม่พี่น้อง แฟนภรรยา
อืม
ใครก็ตามนะครับ
อืม
เลย
เรียกว่าเอาจริงๆเรียกว่า Pop Mart ตอนนี้ถือว่าเป็นแบบของที่เอาไว้ให้เอาไว้ให้คนที่เรารัก แล้วก็เขาสามารถมีความสุขได้
ใช่ครับผม
คุณหมอสะสมด้วยปะ
อะไรนะครับ
สะสมด้วยปะ
ผมสะสมเพราะว่าน้องสาวผมชอบ
อาร์ตทอยเนี่ย เออ
แล้วก็เพื่อนหลาย
อืม
ๆ คนผมก็ชอบ
มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับคุณหมอ
ตัวที่ผมชอบ แต่ก่อนผมก็ชอบลาบูบูนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นมอลลี่
อืม
ใช่แล้ว
มีเยอะอย่างหาที่บ้านเต็มห้อง
ก็พอสมควรครับ พอสมควรครับผม
พี่ตีเหรอพี่ตีเหรอพี่ตี
อ๋อ
เราสาย art toy ด้วยป่ะ
เยอะครับเยอะเยอะเลยเพราะว่าคุณแม่ก็เล่นด้วยครับ
เอาเหรอ
เล่นแบบพวกตัวมอลลี่พวกลาบูบูแล้วก็พวกคลายเบบี้อะไรแบบนี้ก็จะ
จริงๆเราชอบ
ค่อนข้างเยอะ
เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษป่ะตอนตัว secret
ถ้าโดยส่วนตัวแต่ก่อนอ่ะชอบลาบูบูก็จะเก็บคือแฟนคลับให้มาก็แบบเก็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 บแล้วหลังๆเนี่ยซื้อเป็นตัวแบบพวกมอลลี่ที่เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัว พันเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เก็บไว้ที่บ้านครับเพราะว่าคุณแม่ก็ คลั่งพอสมควรคลั่งพอสมควร
มีมีได้ตัว secret กันบ้างไหมสองคน
อะไรนะครับ
ตัว secret กันมีได้กันบ้างไหม
เคยได้อยู่รอบหนึ่ง
เอาเอางี้เอาจากใจนะตัว
เออ
secret ในใจผมมีแค่ตัวเดียว
เอาฮะเอ
<laughs> อ่า
อเอาตัวไหนเออ
AVOCEAN
เอา
เออ
อ๋อ
ตัว secret สำ
เออ
<laughs>
หรับผมมีแค่มีแค่ตัวเดียวแต่ว่า
ตัวเดียว
เออ
ตัวที่เป็นแบบในใจเนี่ยมีหลายตัว
เออ
มีหลายตัว Pop Mart ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับผม
เออ
แต่ว่าตัว secret ขอขอยกให้ลูกผม
อ๋อ
<laughs>
แต่ลูกจะออกงานแล้วนี่ไม่กี่วันเนี้ยเออ
ไม่อ้าผมมีคุณคุณรู้ตารางงานลูกผมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
รู้สิเออ
ผมยังไม่รู้เลยครับ
<laughs>
เออ เออใช่คนคนคนสอนลูกยังไงเรื่องการไปสัมภาษณ์เนี่ย
ลูกผมต้องสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ train ลูกยัง
รอสัมภาษณ์พร้อมลูกเหรอ
ไม่
อ๋อ อ๋อ
ก็สัมภาษณ์พร้อมกันกับโฟกัสซังเราเรา train ลูกยังจะต้องสัมภาษณ์สื่อครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ ผมว่าเขาเขาเอาตัวรอดได้เขาเอาตัวรอดได้
ฮะ
มอง
ในหัวในหัวมีคำว่าอะไรอยู่วะมีเป็นสองพยางค์อะ
เออ
แต่ไม่อยากพูดออกมา
จริงๆลูกเราแบบลูกเราเป็นไงบ้างถ้าแต่สไตล์ลูกเราเป็นไงบ้างเวลาออกงานเราเป็นห่วงไหม
ฮะ ผมผมไม่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาผมเป็นห่วงคนรอบตัวเขามากกว่า
<laughs>
มีความสุขและความทุกข์ไปพร้อมๆกัน
เออ
อะไรนะผมว่าผมว่าทุกอย่างมันออกมาทางภาพแล้ว มันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีกหนึ่งภาพหนึ่งภาพหนึ่งคลิปแทนล้านความหมายครับ
อืม <laughs>
เออ
อะไรนะครับ โหหลายอย่างนอกจากบีบอยก็มีเยอะพี่ เยอะ อะไรนะครับ
เออนั่นก็ถามอยู่ว่าลูกได้ใคร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ตีว่าไงตีว่าไงกินตีว่าลูกได้ใครรับมากมากไปมากที่สุด
โอ้โหก็คละคละกันไปครับได้ ครึ่งหนึ่งจากผมครึ่งหนึ่งจากเฮียแล้วกันครับใช่ก็มีความดื้อความซนแต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
อ่าอ่าอ่าอยู่ก่อน
ใช่ครับผมยังควบคุมได้ ใช่ครับ
จริงๆ train เขายากไหมลูกเราเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยากเพราะไม่ได้ train อะไรเลย
<laughs> ไม่ยากผมไม่ได้ train <laughs> ไม่ยากผมไม่ได้
ไม่ได้
train ใช่ครับผม
มาถึงซีรีส์กันบ้าง
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างใกล้ใกล้จะใกล้ อี พี อี พี หกเลยเนาะ
ครับ
อี พี หกแล้วครับผมอาทิตย์นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดละ
เออเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วป่ะเกิน
อี พีที่เจ็ด เกินครึ่ง
ใช่ครับ
ครึ่งแล้วเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้สำหรับ
ทางแล้วครับผม ก็ดีดีครับผมก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คือแฟนๆเขาก็คอยเอาใจลุ้นทุกๆ อี พี เพราะว่าน้องอินทุคือเขาเขาก็ร้องไห้เกือบทุก อี พี เขาก็เลยเออเป็นกำลังใจช่วยใช่ครับผมแล้วก็ ผมว่า เฮียจิมอะทับฟ้าในเรื่องนี้คือมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์มาก
หมอทางฟ้านี่ตกคนได้เยอะมากใช่ไหม
ผมว่าตกตกคนได้เยอะมาก
ตกในทางไหนครับพี่ทางที่ดี
ทางที่ดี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 
ทางที่ดี
<laughs>
เฮ้ยหมอหมอทางฟ้ามีเสน่ห์ไง
เออ
ครับมีเสน่ห์ตอนเมา
เออ
เอาละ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 พูด
พูดเองนะพูดเองนะ
อ่าถามถามเรื่องฉากเมาเลย
เองนะพูดเองนะพูดเองนะ
ใช่
ถามเรื่องฉากเมาเลย
เออยังไงคะ
เออ
อะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวทำซีรีส์อีกนิดนึงเป็นไงบ้าง
ครับ
กับการการเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วสำหรับเราเลยหมอ
การเดินทาง คือ เอาเรียกว่าตอนนี้เส้นเส้นรักเส้นรักของของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิ่มฟูเลยทีเดียว
อืม
นะครับผมเรียกว่าเอาเอาตรงก็คือเรียกว่าหมอน้ำฟ้าก็คือจีบเป็นทุติดแล้วแหละ
อ่า
อืม
อ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพลาด
อ่า
เออเขาเขาฟ้าไม่เคยพลาดเหมือนกัน
เออ
ครับถ้าเขาจะเล็งใครเนี่ยก็ล็อกเป้าแน่นอนโดน เต็มโดนเต็มเต็ม
อ่างั้นบอกเหมือนคุณข้างๆมีอะไรในใจ
ครับผม อะไรนะ
อะไรนะครับ
ก็บอกเขาล็อกเป้าแล้ว
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
หลบเก่งแค่ไหนก็โดนเต็มเต็ม
เออ
นี่คือนี่คือทัพฟ้า
น้องซีการันตีไหมว่าเขาแพรวพราวขนาดไหน
ใช่แล้ว
เออ
<laughs> ก็ตอนตอนเล่นอยู่ในซีนก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างใช้ได้เลยใช่ครับผม
เออ ล่าสุดล่าสุดนอกซีนไหม
หืม
อะไรนะครับ
มันมีช็อตที่เหมือน improvise ใช่ไหมของหมออะ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
พี่อยากพูดถึงช็อตไหนแล้วครับผม
พี่พูดถึงช็อตที่กินโออิชิ
อ๋อ
อ๋อ
ครับก็ <laughs> คือ คือไม่ได้ improvise บท
อ่า
แต่ว่า ด้วยความที่บทมันเป็นแบบนั้นด้วยแล้ว action เราก็เลยต้องต้องเขาเรียกว่าคือ คือมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วอ่ะหมายถึงว่าก่อนที่มันจะขึ้นไป เขาเรียกว่าคร่อมอะเนาะ
อ่าอ่า
ขึ้นไปคร่อมอินทุก่อนที่ดาวฟ้าจะไปคร่อมอินทุอ่ะมันคือก็เล่นไปขนาดนั้นแล้วว่าอ่ะไม่หลบด้วย
เออ
แล้วเขาก็สู้มือเราฮะ
อืม อืม
แล้วบทบทต่อไปมันก็ต้องพูดว่าเอ้ยพี่เป็นหมอวิกฤตนะมันต้องใช้ยาแรงนิดนึง
อื
อ่า
ม
แล้วมันก็อ่ะมันก็ แล้วยาแรงมันต้องยังไงอ่ะถ้าถ้าเราพูดแบบนั้นแล้วถ้า action มันแบบ action มันเก้ๆกังๆมันไปไม่ถึงตรงนั้น มันก็มันก็ไม่ใช่ยาแรงแล้วพี่
เราก็
อืม
เราเราก็เอาให้ถึง
เลยไป
เราก็เออเราก็ต้องใส่ใส่ยาแรงให้นิดนึงใช่แล้ว
ใช่ครับผม
น้องเสียคะ
ยังไง คุณรับยาเป็นไงฮะ
ยามันแรงไปครับผม <laughs> ยามันแรงไปแต่ว่าเราเราก็สู้คือตัวอินทูมันสู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้ว
อ่า
ยังไงเจอแบบเนี้ยเขาเขาแบบชอบ ใส่เลย ใช่ครับผม
เอาติงเอาติง
อีกเรื่องเลยเมื่อกี้ที่หมอบอก
ดูเลยงานเอาติง
outing เป็นยังไงบ้างคะน้องซี
โดนจี้ยับเลย
ไม่เป็นการ
<laughs> เอาติ
เจอกับพี่หมอ
เอา
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ outing ก็เป็นงานสังสรรค์ของบริษัทครับทุกคนก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นใช่แล้วครับ
อืม อืม
แล้วก็
ก็นี้ครับแต่ว่า
เอาจริง
มันแค่บังเอิญว่าเป็นวันเกิดผมพอดีแค่นั้นเองครับ
ใช่ วันเกิดเขาพอดี
เขาอาจจะจำอะไรไม่ได้น้องซี
โอ้ยผมจำได้หมดพี่ผมไม่ได้อาจจะ
เอา จริงเหรอเอาเอาหมอหมอจำได้หมดเลยเหรอว่าทำอะไรไปบ้าง
อ่ะหมอทำอะไรบ้าง
เดี๋ยว อะไรนะครับ
หมอทำอะไรไปบ้าง
โอ้ยก็อย่างที่เห็นนะมันก็เห็นกันหมดอยู่แล้ว
เออ
ครับ
น้องซีเป็นยังไง
คือ
อะไรนะครับ
จังหวะที่เขากระโดดขึ้นเวทีมาด้วยเท้าเปล่า
ก็แอบตกใจหวั่นๆอยู่นิดๆครับหวั่นๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอร่างนั้นมาก่อน ใช่ นอกจากในซีรีส์แล้ว <laughs> ร่างนั้นก็เป็นอีกร่างหนึ่ง
พี่ งานสังสรรค์บริษัท
เออมัน
ผมบอก
มันต้องปล่อย
พี่ถาพี่ถาก็เท้าเปล่าได้
มันต้องปล่อย เออ
พี่ถาเขาก็เท้าเปล่าได้ แต่เขาแค่ เออเขาแค่ต้องเก็บเก็บทรงนิดนึงน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างพวกผมอาจจะไม่ต้องเก็บแล้ว
ใช่
ใครจะว่าซีอาจจะเท้าเปล่าก็ได้อยู่ตรงนั้นนะแค่เขาถ่ายไม่ติด
ไม่ภาพภาพไม่หลุดมา ภาพไม่หลุดมาภาพไม่หลุดมา ครับผม
จังหวะตีลังกานี่คือที่สุดแล้วนะตีลังกา
<laughs>
ยอด
เพลงคือเพลง Happy Birthday มันจะจบแล้วไงพี่
เออ
ผมอ้อมไปมันไม่ทันแล้วไง
เออ
มันก็ต้องขึ้นแล้วตรงนั้น
เออ
แต่จำได้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรลงไปบ้างหรือว่ามาเห็นที่หลัง
ได้พี่จะให้ผม repeat ผมก็ยังทำได้แต่พอดีสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยดิ น่าเสียดายเนาะ
อ่ะแล้วพูดถึงช็อตที่แบบว่าอ่ะสุดท้ายแล้วมีเสียงเสียงเสียงเราจากคุณซอสหน้าเวที
อืม
อืม
ก็ไม่มีอะไรครับก็เล่นไปตามน้ำครับ
ใช่
ครับผมครับ
ตกใจไหมน้องซี
ไม่ตกใจครับ เฉยๆครับ ผมเฉยๆอยู่แล้วเฉยๆใช่ ครับผม
ดีนะ เสร็จพอดีโอเคอ่าโอเคครับ
อ่า โอเคครับ ยังไงก็
ฝากละครฝากซีรีส์หน่อย
สามสอง ได้ครับยังไงก็ขอฝากทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็จะ on ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แบบ uncut เลยทางวิวนะครับสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากอีกงานหนึ่งนะครับผมก็เป็นเอ่อ
อ่าครับผม
My Magic Prophecy Lucky Love Fan Party นะครับผมก็จะจัดตรงกับวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
Lucky in Love ครับผม
แต่ตรงกับ Final อี พีครับผมที่
ใช่ครับผม
เอ็ม จี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปินะครับผมเดี๋ยวจะขายบัตรวันที่
ครับ
เจ็ด กันยายนนี้แล้วนะครับผมก็
เจ็ดกันยายนนี้ใช่ครับผม
รอรอกันที่หน้าคอมพิวเตอร์ให้ดีๆ
ใช่ครับ ก็สามารถกดบัตรกันได้นะครับ ที่ทางทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เวลา สิบโมงตรงเวลา
อืม
เจ็ด เจ็ด กันยาเอ้ยวันที่ เจ็ดกันยายนครับผม
วันที่ เจ็ดกันยาครับครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝาก POPMART ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
สุดท้ายพี่ขอคาถาหน่อยค่ะกดบัตร
นะกดบัตรหน่อย
ครับ โอ้ยผมว่าแม่แม่กดกันได้อยู่แล้วครับ ไม่น่าห่วง มือไวกันอยู่แล้ว ไว้ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว
ล่าสุดก็ให้หวยไปแล้ว
เออ
เออคาถานี่อาจจะต้องไปหากันเอาเอง
<laughs>
เอาเงินถูกหวยแหละมาซื้อบัตรพี่ เอาเงินถูกหวยมาซื้อบัตร อะไรนะ ผมไม่ได้ซื้อ
เออ
แล้วออกออกออกมือเหรอ
ฮะ
ออกมือเหรอ
อะไรนะครับ
ไว้ออกมือเหรอ
ออกออก
ใช่ออกอายุผมไงอายุสาม
อายุเขาอายุเขา
ใช่
สามหนึ่งสามหนึ่ง
ไปยกจ้องนะ